สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นวันที่ 4 ของการเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์ 40 วันก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ตามน้ำพระทัยพระเจ้า ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปแรกของซีรีส์นี้นะครับ คือบทเกริ่นนำ เพื่อคุณก็จะได้เข้าใจภาพรวมของวัตถุประสงค์ซีรีส์นี้นะครับ ซีรีส์นี้จะทำให้ข่าวประเสริฐออกฤทธิ์ในตัวคุณนะครับ จนคุณมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ซึ่งพระเยซูมอบให้แก่คุณแล้ว แต่อยู่ในมิติฝ่ายวิญญาณที่ตามองไม่เห็น แล้วจึงจะค่อยๆปรากฏออกมาเป็นความล้นเหลือทางกายภาพที่ตามองเห็นได้ในภายหลังนะครับ อย่าพลาดติดตามต่อเนื่องไปจนครบ 40 วันนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาต่อกันด้วยพระคัมภีร์โรมบทที่ 1 ข้อ 21 ท่านเปาโลเขียนไว้ในจดหมายฝากฉบับนี้ต่อไปอีกว่า เมื่อมองดูดวงอาทิตย์ดวงดาวทะเลภูเขา ต้นไม้พืชสัตว์หมาแมวไก่ และมนุษย์ด้วยกันแล้ว เราก็จะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของการทรงสร้างอย่างอัจฉริยะของพระเจ้าเลยนะครับ จะมาแก้ตัวไม่ได้เลย ทุกคนก็ต้องยอมรับว่าโลกนี้มีพระเจ้าจริงๆ ดังนั้นอย่ามัวหลงผิดอยู่เลยนะครับ เพราะ จะต้องถูกพระเจ้าตัดสินพิพากษาแน่ๆ การตัดสินอย่าง ยุติธรรมด้วยนะครับ พระเจ้าจะ เป็นความรักก็จริงแต่พระองค์ก็ ยุติธรรมด้วย จะมาแก้ตัวว่าไม่เคยมีใคร มาประกาศเรื่องพระเจ้าให้ฟังแก้ตัวไม่ได้นะครับ เพราะเมื่อมองดู หลายสิ่งที่พระเจ้าสร้างแล้วก็ มันก็สะท้อนให้เห็นชัดว่าพระองค์มีจริงนะครับ บางคนถามว่าในเมื่อพระเจ้าทรงเป็นความรัก แล้วจะส่งคนไปลงนรกที่ทรมานชั่วนิรันดร์ได้อย่างไร โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องพระเยซูคริสต์เขาจะมีความผิดต้องลงนรกได้อย่างไรล่ะครับ ซึ่งตอนนี้เปาโลก็กล่าวไว้ว่าแท้จริงแล้ว พระเจ้าก็ได้เปิดเผยพระองค์อย่างให้เห็นได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ มาตั้งแต่ก่อนที่พระเยซูจะมาบังเกิดซะอีก ผ่านบรรดาสิ่งที่พระองค์ได้สร้างไว้ แต่ว่ามนุษย์ก็ยังปฏิเสธละเลยไม่สนใจ คือทุกคนก็มีมโนธรรมที่พระเจ้าใส่ไว้ในตัวอยู่แล้วนะครับ รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ สมมติว่าคุณไปทำร้ายใคร ลึกๆ แล้วคุณก็จะเกิดความรู้สึกฟ้องผิดในใจอยู่เสมอ โดยที่คุณก็ไม่ทันได้รู้เรื่องกฎบัญญัติทางศาสนาเลยจริงไหมครับ แต่คุณก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องไม่สมควรทำ นี่ก็คือมโนธรรมที่พระเจ้าใส่ไว้ในมนุษย์นะครับ แต่คนที่บาปหนาก็คือคนที่ด้านชาในมโนธรรมซะแล้ว และเลือกที่จะปฏิเสธมโนธรรมที่พระเจ้าใส่ไว้นะครับ และเขาก็ปฏิเสธความจริงของพระเจ้า เพื่อเขาจะได้ใช้ชีวิตตามใจปรารถนาของตัวเอง โดยไม่ขึ้นกับพระประสงค์ของพระเจ้า ดังนั้น มนุษย์เราทุกคนจึงไม่มีข้อแก้ตัวว่าเขาไม่รู้ว่าทำอะไรลงไป พูดง่ายๆ เวลาคุณทำชั่ว ลึกๆ คุณจะรู้ตัว และรู้สึก guilty รู้สึกฟ้องผิดในใจเสมอนะครับ และคนจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีไม่บริสุทธิ์ คือมนุษย์ไม่เหมือนพวกสัตว์ที่พวกมันจะไม่รู้ตัวนะครับ มันก็ทำไปตามสัญชาตญาณ ถูกโปรแกรมมาอย่างไรก็ทำไปอย่างนั้น แต่มนุษย์ไม่นะครับ พระเจ้าให้มนุษย์สามารถที่จะตัดสินใจเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำ ดังนั้น เวลาถูกพิพากษาแล้วจะมาบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ เพราะทุกคนก็รู้แก่ใจดีอยู่แล้ว ด้วยมโนธรรมภายในว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ การตัดสินพิพากษาฟังดูก็น่ากลัว แต่จริงๆแล้วมันก็คือการควบคุมให้เป็นไปตามกฎที่พระเจ้าตั้งไว้นั่นแหละครับ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณโยนก้อนหินขึ้นไปบนท้องฟ้า การพิพากษาก็หมายถึงการทำให้มันตกลงมาบนพื้นดิน ด้วยกฎแรงดึงดูดของโลกไงล่ะครับ ก้อนหินจึงฝ่าฝืนการพิพากษาตามกฎนี้ไม่ได้ อันนี้ผมก็แค่เปรียบเทียบนะครับ มนุษย์ก็เช่นกันนะครับ พระเจ้าก็มีกฎของมโนธรรมที่ใส่ไว้ในใจมนุษย์ ถ้าทำผิดมโนธรรมก็จะถูกพิพากษาไปตามกฎนั้น แม้จะไม่รู้บัญญัติก็จะมาแก้ตัวไม่ได้ว่าไม่รู้ เพราะว่าพระเจ้าก็ได้ใส่มโนธรรมเอาไว้แล้ว ซึ่งก็คือลมปราณของพระเจ้าที่ระบายไว้ในอาดัมเอวา ซึ่งพวกสัตว์มันไม่มีนะครับ และเมื่อฝ่าฝืนมโนธรรมนี้ พระคัมภีร์จึงกล่าวว่ามนุษย์ทุกคนก็ล้วนเป็นคนบาป เพราะเรามีธรรมชาติบาปที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึกหรือในสันดานของเราทุกคนที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษอาดัมเอวาอยู่แล้วนะครับ พวกเราจึงไม่ทำสิ่งที่ควรทำแล้วก็ไม่ สิ่งที่ไม่ควรทำก็ยังคงทำอยู่ แบบที่ท่านเปาโลได้เคยพูดไว้นะครับ เพราะว่าเราก็ฝ่าฝืนมโนธรรมที่พระเจ้าใส่ไว้จนเคยชินเคยตัวไปซะแล้ว ซึ่งวิธีแก้ปัญหานี้พระเจ้าก็ให้มาแล้วนะครับ ด้วยพระคุณความรักของพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ซึ่งเราก็จะเฝ้าเดี่ยวต่อๆไปเรื่อยๆ ในซีรีส์นี้แล้วก็จะค่อยๆเก็ตมากขึ้นนะครับ พี่น้องที่รักบางคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวถ้าทุกคนก็รู้แล้วว่ามีพระเจ้ามีมโนธรรมในใจแล้ว แล้วทำไมจะต้องมีมิชชันนารีมาประกาศข่าวประเสริฐอีก ในเมื่อสามารถที่จะรู้จักพระเจ้าได้ผ่านธรรมชาติรอบตัว ซึ่งก็คือบรรดาสิ่งที่พระเจ้าสร้างทั้งหลาย และรู้ตัวว่าตัวเองมีมโนธรรมรู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร แล้วทำไมต้องมีมิชชันนารีมาประกาศข่าวประเสริฐอีก คำตอบก็คือข้อแรก แม้มนุษย์จะรู้ว่าพระเจ้ามีจริง แต่เขาก็ปฏิเสธความจริง เพราะจิตใจชั่วร้ายลึกๆภายในที่อยากจะทำอะไรตามใจตัวเองนะครับ ไม่ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า มิชชันนารีจึงมาช่วยชี้ให้เขาเห็นความผิดพลาดนี้ และก็ช่วยชี้ทางให้เขาเริ่มต้นดำเนินชีวิตใหม่ แบบที่กลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ ข้อ 2 มนุษย์เราส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมอุทิศชีวิตให้กับพระเจ้า มิชชันนารีจึงมีบทบาทในการหนุนจิตชูใจเสริมสร้าง ใช้ความรักความห่วงใยโน้มน้าวจิตใจให้เขาอุทิศชีวิตแด่พระเจ้านะครับ ข้อ 3 มิชชันนารีก็สามารถที่ตักเตือนคนที่ปฏิเสธพระเจ้าได้ว่าเขา จะต้องได้รับโทษที่เลวร้ายอย่างไรบ้างนะครับ ข้อ 4 มิชชันนารีก็จะได้ช่วยให้ คริสตจักรทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์คือการประกาศข่าวประเสริฐนำคนกลับใจมารับความรอดและกลับมาคืนดีกับพระเจ้านะครับ ข้อ 5 สิ่งสำคัญก็คือ แม้คนจะรู้ว่าพระเจ้ามีจริง แต่มันไม่พอนะครับที่จะรู้อยู่แค่นั้น มนุษย์จำเป็นจะต้องรู้ว่าพระเจ้ารักเขามากนะครับ และเขาก็สามารถที่จะกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ โดยทางพระเยซูคริสต์มิชชันนารีจึงจะช่วยให้เขารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเขาอย่างไร และเขาต้องรู้ว่าจะรับการอภัยโทษบาปจากพระเจ้าได้อย่างไร เพื่อจะกลับมาหาพระเจ้าได้ พี่น้องที่รัก ถ้าในบ้านหรือในที่ทำงานหรือในชุมชนของคุณไม่มีคริสเตียนเลย หรือมีคริสเตียนน้อยมาก คุณก็คือมิชชันนารีในที่ที่คุณอยู่นะครับ ในชีวิตประจำวันของคุณนั่นแหละครับ ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกเป็นพิเศษให้คุณเดินทางไปประกาศในที่ห่างไกล คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปนะครับ คุณก็ใช้ชีวิตประจำวันไปตามปกติ และถ้ามีโอกาสก็ประกาศกับคนรอบตัวในชีวิตประจำวันของคุณนั่นแหละครับ ด้วยท่าทีที่ไม่ใช่มาจากความกลัวนะครับ ไม่ใช่กลัวว่าถ้าไม่ทำแล้วพระเจ้าจะลงโทษหรือจะไม่อวยพร แต่ให้คุณทำด้วยท่าทีที่มาจากความรัก และการเป็นห่วงผู้คนที่เขายังไม่รู้ความจริงที่ยอดเยี่ยมยังไม่รู้ข่าวดีจากสวรรค์ ยังไม่รู้ว่าพระเยซูคือของขวัญล้ำค่าที่สุดสำหรับชาวโลก แล้วก็แค่บอกต่อข่าวดีที่ดีที่สุดนี้ออกไปในจังหวะโอกาสที่เหมาะสมเท่านั้น มันไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากอะไรเลยนะครับ เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร คุณก็อย่าไปแบกไว้นะครับ ขอให้ได้บอกว่า ข่าวดีนี้คืออะไร แค่ได้บอกก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่าคุณก็ควรจะเฝ้าเดี่ยวต่อเนื่องไปเรื่อยๆในซีรีส์นี้ คุณจึงจะรู้และเข้าใจเนื้อหาของข่าวประเสริฐแล้วก็บอกต่อได้อย่างถูกต้อง เพราะว่าข่าวดียอดเยี่ยมจากสวรรค์นี้ มันไม่ได้แค่ช่วยให้คุณรอดจากนรกได้ไปสวรรค์ชั่วนิรันดร์มันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ แต่ข่าวดีข่าวประเสริฐนี้ยังมีฤทธิเดชอื่นๆอีกมากมาย ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ได้รับชีวิตใหม่ตั้งแต่ตอนที่คุณยังอยู่บนโลกนะครับ ไม่ใช่เป็นข่าวดีสำหรับหลังจากที่คุณตายแล้วเท่านั้น คุณจะได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์อย่างล้นเหลือในขณะอยู่บนโลกนะครับ นี่คือฤทธิเดชของข่าวประเสริฐ แต่ว่าหลายคนได้รับแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าได้รับ ซึ่งความครบบริบูรณ์ล้นเหลือนี้มาเป็นแพ็กเกจเลยนะครับ ถ้าคุณรับถ้อยคำพระเจ้าที่เป็นข่าวดีข่าวประเสริฐไว้ทั้งหมด รับด้วยความเชื่อ ไม่ใช่เชื่อผิวเผินนะครับ แต่เชื่อจนฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก ข่าวประเสริฐจึงจะออกฤทธิ์ในการทำให้คุณมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือได้ครับ ติดตามฟังเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในซีรีส์นี้ต่อเนื่องไปทุกๆวัน แล้วฤทธิเดชของข่าวประเสริฐก็จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ ที่ไม่ขัดสนขาดแคลนในทุกด้านอีกต่อไปนะครับ มาดูกันต่อในข้อ 24 ท่านเปาโลก็กล่าวต่อไปว่า เมื่อมนุษย์ปฏิเสธพระเจ้า พระองค์จึงปล่อยให้มนุษย์ทำตามใจปรารถนาของตัวเอง คือตรงนี้มันก็คล้ายๆกับพ่อแม่ที่รักลูกมากนะครับ แต่เมื่อลูกดื้อไม่เชื่อฟังเลย แล้วก็ไม่รู้จะควบคุมบังคับอย่างไร สุดท้ายก็ได้แต่ปล่อยให้ทำไปตามใจปรารถนาของเขา และก็เฝ้ารอคอยด้วยความรักความห่วงใยว่า เมื่อไหร่เขาจะกลับใจแล้วหันมาหา พ่อแม่นะครับ พระเจ้าของเราก็เป็นแบบนั้นแหละ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรมาอะไรพิเศษที่พระเจ้าต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับคือ มนุษย์เราก็มักจะทำอะไรไปตามตัณหาชั่วของตัวเอง ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้นะครับ เช่น ปล้นฆ่าลักขโมย เป็นชู้กับผัวเมียชาวบ้าน คือเคยมีในสมัยหลายพันปีก่อนอย่างไร เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ และผู้ชายก็เป็นเกย์ผู้หญิงก็เป็นเลสเบี้ยน มีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันผิดไปจากกฎที่พระเจ้าตั้งไว้ เรื่องบาปของการร่วมประเวณีเกย์กับเลสเบี้ยน ที่ประกอบกิจวิปริตน่าอดสูนี่ ก็มีมาตั้งแต่สมัยกรีกและโรมันแล้วนะครับ ที่เปาโลเขียนจดหมายไป ไม่ใช่เพิ่งจะมามีในยุคนี้ เปาโลยกตัวอย่างซึ่งเป็นเรื่อง ที่ทำให้พระเจ้าขยะแขยงมาก พี่น้องที่รักถ้าคุณเป็นพวกรักร่วมเพศก็อย่า กลัวพระเจ้านะครับ แต่ให้เข้ามาหาพระองค์สารภาพและก็กลับใจใหม่ พระองค์ก็จะอภัยให้แล้วพระองค์จะ ช่วยให้คุณมีพลังที่จะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างถูกต้องนะครับ และถ้าคุณเห็นใครเป็นแบบนี้ก็อย่าไปตำหนิติเตียนรังเกียจเขา เพราะเราทุกคนก็มีจุดอ่อนบางอย่างเหมือนกันนะครับ แต่เป็นจุดอ่อนที่อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคน ก็ให้เราช่วยหนุนใจนำเขากลับมาหาพระเจ้าดีกว่านะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ มนุษย์เราก็ชอบเอาหินทรายหรือเหล็กมาทำเป็นรูปปั้น แล้วก็นมัสการกราบไหว้บูชา ทั้งๆที่หินทรายหรือเหล็กก็ล้วนเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างมาให้ แต่มนุษย์กลับเอามันมาปั้น แถมปั้นเป็นวัวเป็นควาย แล้วก็กราบไหว้ก็มี หรือปั้นเป็นคนที่ตายไปแล้ว หรือปั้นเป็นเทพเจ้าในจินตนาการไปต่างๆนานา แล้วก็พากันกราบไหว้ เปาโลกำลังยกตัวอย่างชาวกรีกและโรมันที่นมัสการรูปปั้นเทพเจ้ามากมายนะครับ ผมเองก็เคยผ่านไปทางจังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็ได้เห็นมี รูปปั้นเต่าตัวใหญ่ยักษ์แล้วก็มีคนพากันมาจุดธูปกราบไหว้บูชานะครับ ผ่านไปตามจังหวัดที่ติดริมแม่น้ำโขง ผู้คนก็เอาดินทรายหรือเหล็กมาปั้นเป็นพญานาคแล้วก็พากันกราบไหว้บูชากันนะครับ คือมันก็ไม่ต่างกับยุคสมัย 2,000 กว่าปีก่อนที่ท่านเปาโลเขียนไปถึงคนในกรุงโรมเลยนะครับ เปาโลกล่าวว่านี่แหละมันจึงเป็นสาเหตุให้พระเจ้าพิโรธมากเป็นการยั่วโมโหพระเจ้านะครับ เพราะแทนที่จะนมัสการพระองค์ผู้เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งบนโลก แต่กลับไปกราบไหว้นมัสการเต่า หรือพญานาคหรือมนุษย์ที่ตายไปแล้ว หรือเทพเจ้าในจินตนาการ ในข้อ 28 ท่านเปาโลก็กล่าวต่อไปว่าผู้คนไม่เห็นคุณค่าของการได้รู้จักพระเจ้า การปฏิเสธพระเจ้ามันก็ยิ่งพัฒนามากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เต็มไปด้วยความเลวทรามชั่วร้ายเพิ่มทวีมากขึ้นตลอดเวลา ทั้งอิจฉาริษยาเข่นฆ่ากัน แข่งแย่งแข่งขันกัน หลอกลวงและคิดร้ายกัน เปาโลก็โดนมาหมดแล้วนะครับ จากพวกธรรมจารย์ฟาริสีพวกมือถือสากปากถือศีลทั้งหลาย ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรมาอะไรพิเศษที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับคือในสมัยของท่านเปาโลเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ยิ่งชั่วร้ายมากขึ้นไปซะอีก สมัยนี้ก็มีแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวงทำร้ายผู้คนหลากหลายรูปแบบนะครับ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ระบาดหนัก ก็มีเทคนิคการหลอกลวงใหม่ๆขึ้นทุกวัน จริงไหมครับ นักการเมืองก็ใส่ร้ายป้ายสีกัน ชาวบ้านธรรมดาก็หลงไปกับค่านิยมนับถือคนรวย ดูถูกคนจน ทั้งๆที่คนรวยนิสัยไม่ดี ก็ยังไปกราบไหว้เคารพนับถือเขาอีก พวกวัยรุ่นก็มักไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ ลูกขอเงินพ่อแม่ไปซื้อยาผ้า หรือไปเที่ยวผับเที่ยวเธคพอไม่ได้ก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ส่วนพ่อแม่ก็โหดร้าย ทุบตีลูกฆ่าลูก ก็มีเป็นข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับ กฎหมายทำแท้งก็ออกมาง่ายๆ ส่งเสริมให้คนทำบาปล่วงประเวณีกันได้อย่างง่ายดายมากขึ้น หรือถ้าไม่ได้ทำบาปที่ดูรุนแรง แต่มนุษย์ทุกวันนี้ก็ยังมีนิสัยเห็นแก่ตัว ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใครๆ เห็นคนพิการคนด้อยโอกาสในสังคม ก็ไม่คิดจะช่วยเหลือ ซึ่งนี่ก็คือความเห็นแก่ตัวที่ถือว่าเป็นความบาปนะครับ เพราะว่าปราศจากความรักความเมตตาต่อคนอื่น คิดแต่จะเอาประโยชน์เข้าตัวเองฝ่ายเดียว ไม่ได้มีนิสัยอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เป็น ดังนั้นท่านเปาโลจึงกล่าวว่ามนุษย์ฝ่าฝืนมโนธรรมที่พระเจ้าใส่ไว้จนเคยชินเคยตัวแล้วนะครับ จึงสมควรที่จะถูกพิพากษาลงโทษ ไม่ใช่พระเจ้าใจร้ายอยากสนุกกับการลงโทษมนุษย์ แต่เป็นเพราะมนุษย์ต่างหากที่เป็นฝ่ายหนีออกจากทางของพระเจ้า และใช้ชีวิตตามใจปรารถนาชั่วของเขาเอง ถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าคริสเตียนในกรุงโรมหลายๆคนได้อ่านจดหมายฝากของท่านเปาโลมาถึงตรงนี้ หลายๆคนก็คงพยักหน้าเห็นด้วยกับเปาโลกันไปทุกคนนะครับ เพราะว่าในกรุงโรมก็เต็มไปด้วยรูปเคารพรักร่วมเพศแล้วก็คนโรมันที่ชอบความรุนแรง แต่ พอท่านเปาโลจบบทที่1มาถึงบทที่2ปั๊บท่านเปาโลก็หักมุมทันทีนะครับ โดยหันมาพูดทำนองว่า พวกคุณทุกคนก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ต้องไปตำหนิติเตียนคนอื่นหรอก พวกคุณก็ทำความบาปชั่วด้วยกันทั้งนั้น แต่อาจจะเป็นความบาปชั่วคนละแบบ แบบที่ผมยกตัวอย่างมา ถ้าคุณเที่ยวไปตัดสินคนอื่นคุณเองก็จะถูกตัดสินด้วยเช่นกันเพราะตัวคุณเองก็ยังทำบาปชั่วเหมือนกับเขา มาถึงตรงนี้หลายๆคนก็คงจะหน้าเสียแล้วก็หยุดพยักหน้ากันไปแล้วล่ะครับเพราะถูกเปิดโปงเปิดเผยจุดบกพร่องของพวกเขา มันก็ไม่มีใครชอบนั่นแหละครับเหมือนเวลาคุณไปประกาศข่าวประเสริฐแล้วคุณก็ไปพูดว่าเขาเป็นคนบาปเขาก็จะโกรธแล้วก็จะไม่ยอมรับง่ายๆจริงไหมครับ ดังนั้นการที่จะไปพูดอะไรให้ใคร เขาสำนึกในความผิดบาปแล้วหวังว่าเขาจะกลับใจคุณทำด้วยตัวคุณเองไม่ได้นะครับคุณจะต้องอธิษฐานก่อนอธิษฐานเผื่อเขาและอธิษฐานเผื่อตัวคุณเอง เพื่อที่พระเจ้าจะได้ทรงนำให้มีจังหวะเวลาโอกาสที่เหมาะสมที่จะพูดนะครับ ไม่ใช่จู่ๆก็ไปพูดว่าเขาเป็นคนบาปอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็จะตอบคุณกลับหงายเก๋งว่าตัวคุณเองก็บาปเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่คนเราก็จะมีช่วงจังหวะเวลา ที่จิตใจเขา อาจจะเริ่มถ่อมลงแล้วก็เริ่มเปิดออกส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตในชีวิตนะครับอาจจะเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงหรือเป็นหนี้เป็นสินก้อนโตหรือเป็นอะไรสารพัดที่ทำให้เขารู้สึกจะต้องถ่อมตัวถ่อมใจนะครับเมื่อเวลานั้นก็จึงจะเป็นโอกาสที่จะ พูดให้เขาสำนึกถึงความผิดในบาปได้นะครับ ถ้าเป็นชาวพุทธเราก็อาจจะพูดว่า มันก็คงจะเป็น เวรกรรมความบาปที่คุณได้เคยทำมาคุณจึงเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงหรือคุณจึงเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหรือว่าคุณมีปัญหาชีวิตวิกฤตแบบนี้ แล้วค่อยๆนำเขามาหาพระเจ้าพระกิตติคุณของพระเยซูนะครับ มันต้องดูจังหวะที่พระเจ้าจะจัดสรรจัดเตรียมให้นะครับ เอาละครับถึงตรงนี้หยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าในเมื่อ เปาโล ก็พูดราวกับว่าใครทำดีก็ได้ดีทำบาปชั่วก็ได้ชั่ว ซึ่งมันก็เป็นไปตามการตัดสินพิพากษาของพระเจ้าไอ้ตรงนี้มันก็คล้ายๆกับทุกๆศาสนาจริงไหมครับ แล้ว เพราะว่าหลายๆศาสนาก็จะสอนให้คนเป็นคนดีคือทำดีก็จะได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วจริงไหมจริงไหมครับ ลองอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับว่าแล้วการมาเป็นคริสเตียนมารับเชื่อพระเยซูนี้มันมีความแตกต่างอย่างไร สำหรับผมเรมาที่ได้รับคือ การทำดีแล้วก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ซึ่งก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม มันก็ถูกต้องนะครับ แต่ เราควรจะบอกกับทุกคนว่าแล้วใครล่ะเป็นคนตั้งกฎ ซึ่งมันก็จะโยงมาที่พระเจ้านะครับเพราะว่าพระเจ้าก็คือผู้ตั้งกฎนะครับ และพระองค์ก็จะเป็นผู้พิพากษาเป็นไปตามกฎแห่งกรรมนั้นตามที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละครับ ทีนี้ความแตกต่างในการมาเป็นคริสเตียนก็คือ ถ้าคุณนับถือศาสนาต่างๆคุณทำความดีแล้วก็ได้ดีมันไม่ใช่หมายถึงจะได้รับการความรอดจากการถูกพิพากษาลงบึงไฟนรกนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครบนโลกสามารถที่จะทำความดีได้จนถึงมาตรฐานสูงของพระเจ้าเลยนะครับคือไม่เคยทำชั่วเลยตลอดชีวิตมันไม่มีใครมนุษย์คนใดทำได้นะครับดังนั้นพระเจ้าจึงต้องมาช่วยแก้ปัญหานี้ให้มนุษย์โดยผ่านทางพระเยซูซึ่งเราก็จะเฝ้าเดี่ยวทำความเข้าใจเรื่องนี้กันต่อไปอย่างละเอียดลึกซึ้งว่าพระเจ้าช่วยแก้ปัญหานี้ให้กับมนุษย์เราแบบไหนอย่างไรนะครับ การได้รับความรอดโดยความเชื่อนั้น เราก็จะถูกพระเจ้าเห็นว่าเราเป็นคนดีแล้วนะครับ เพราะพระเยซูก็ได้รับโทษความผิดบาปของเราไปแทนแล้ว เราจึงได้รับความรอด โดยทางความเชื่อนะครับ และเมื่อเราเชื่อและเรารอดแล้ว เราจึงทำดีนะครับ ไม่ใช่ทำดีเพื่อจะรอด แต่รอดแล้วจึงทำดี มันกลับกันนะครับ เพราะถ้าคุณเชื่อจริงๆว่าพระเยซูไถ่บาปให้คุณแล้ว คุณได้รับความรอดแน่ๆแล้ว เชื่อเข้าไปจนถึงจิตใต้สำนึก พฤติกรรมของคุณก็จะเปลี่ยนโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าคุณเฝ้าบอกจิตใต้สำนึกของคุณว่า คุณเป็นคนโอเคแล้ว คุณเป็นคนดีแล้ว จิตใต้สำนึกของคุณก็จะค่อยๆควบคุมพฤติกรรมของคุณให้เป็นคนดีตามที่คุณได้ป้อนความเชื่อนี้เข้าไปทุกๆวันนะครับ มันไม่ใช่การพยายามตั้งใจทำดีเพื่อจะเป็นคนดีนะครับ แต่คุณบอกจิตใต้สำนึกของคุณด้วยความเชื่อในข่าวประเสริฐไปทุกๆวันว่าคุณเป็นคนดีแล้ว คุณโอเคแล้ว พระเจ้ายอมรับคุณแล้ว ดังนั้นพฤติกรรมจึง ทำแต่สิ่งดีๆ และก็ค่อยๆเลิกทำชั่วไปโดยอัตโนมัตินะครับ สุภาษิตบทที่ 23 ข้อ 7 ก็กล่าวว่าเขาเป็นเหมือนคนที่คอยนับอยู่ข้างใน เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้ก็หมายถึงถ้าคุณคอยนับอะไรอยู่ข้างในทุกๆวัน ถ้าคุณนับว่าคุณเป็นคนไม่ดี คุณก็จะแสดงออกเป็นคนไม่ดี เหมือนสิ่งที่คุณนับไว้ตลอดเวลานั่นแหละครับ เพราะว่าอะไร ก็เพราะจิตใต้สำนึกมันบงการให้คุณมีพฤติกรรมแบบนั้น โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับ ถ้าคุณคอยนับว่าคุณเป็นคนโง่ คนยากจน สู้คนอื่นไม่ได้ จิตใต้สำนึกก็จะตอบสนองให้คุณมีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ เพราะคุณคอยนับอยู่ข้างในไงล่ะครับ พอไปเห็นใครในไลน์หรือใน Facebook ที่ดูฉลาดดูเก่งกว่าคุณ ดูร่ำรวยกว่าคุณ คุณก็เกิดความอิจฉาไม่พอใจ และน้อยใจวาสนาตัวเอง คิดว่าเมื่อไหร่ฉันจะร่ำรวยเหมือนคนอื่นสักทีนะ แล้วเจ้าจิตใต้สำนึกก็ทำให้คุณกลายเป็นคนโง่ เป็นคนยากจน ไปตลอดชีวิตนั่นแหละครับ เพราะว่ามันก็ซื่อสัตย์ทำตามคำสั่งของคุณเสมอ คุณคอยนับอะไรข้างในในใจคุณ คุณก็จะมีชีวิตเป็นแบบนั้นนะครับ ระวังให้ดีนะครับ มีสติคอยดูความคิดตัวเองให้ทัน แล้วจะรู้ว่าคุณคอยนับอะไรอยู่ข้างในครับ ดังนั้นการที่เรามาเชื่อข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์มันก็คือการที่เราคอยนับอยู่ข้างในว่า ฉันเป็นคนดีคนชอบธรรมแล้ว พระเยซูทำให้ฉันเป็นที่รัก และเป็นที่ยอมรับจากพระเจ้าแล้ว ฉันเป็นคนบริสุทธิ์แล้ว พระเจ้าไม่มีวันลงโทษฉันแล้ว เพราะฉันเป็นบุตรของพระองค์แล้ว ฉันทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์คอยเสริมกำลังฉัน ฉันได้รับชีวิตใหม่แล้ว เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ เพราะพระเยซูพูดไว้อย่างนั้น ถึงแม้พฤติกรรมในปัจจุบันคุณอาจจะทำบาปทำชั่วทำอะไรไม่ดีอยู่ แต่ถ้าคุณเฝ้าเอา ข่าวประเสริฐนี้มาพูดย้ำเข้าไปในจิตใต้สำนึกสวนทางกับพฤติกรรมของคุณไปเรื่อยๆทุกๆวัน พลังของจิตใต้สำนึกที่รับเอาความเชื่อในข่าวประเสริฐเข้ามามันก็จะไปบงการให้พฤติกรรมของคุณเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทันทีทันใดนะครับ มันจะค่อยๆเป็นค่อยไป เห็นไหมครับพี่น้องถ้าคุณคอยนับอะไรอยู่ข้างในด้วยการบอกตัวเองแบบ ตามถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นข่าวประเสริฐไปทุกๆวันจนความเชื่อฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนแน่นอนครับมันก็เหมือนกับคนป่วยที่เฝ้าพูดกับตัวเองว่า พระเยซูรักษาฉันหายแล้วพูดด้วยความเชื่อนะครับแม้ว่าเขาจะยังไม่หายแต่เขาก็พูดไปเรื่อยๆด้วยความเชื่อความเชื่อตอกย้ำเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก และ ไม่นานเขาก็จะหายนะครับด้วย ฤทธิเดชของข่าวประเสริฐนะครับ ถ้ามีความเชื่อที่ฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก การเป็นคนยากจนขัดสนแล้ว คุณเฝ้าบอกตัวเองทุกวันทุกวัน ด้วยถ้อยคำที่เป็นข่าวประเสริฐว่าพระเยซูยอมยากจนเพื่อให้ฉันมั่งมี พระเยซูยอมยากจนเพื่อทำให้ฉันมั่งมี พระเยซู ยอมยากจนเพื่อให้ฉันมั่งมีพระองค์ได้ทนทุกข์ทรมาน ยากจนแสนสาหัสบนกางเขนก็เพื่อแลกเปลี่ยนให้ฉันมั่งมีถ้าคุณเฝ้าพูดความจริงจากข่าวประเสริฐนี้ทุกๆวันให้ความเชื่อมันฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก จนคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองมั่งมีแล้วจริงๆแม้แต่ยังไม่มั่งมีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับไอ้เจ้าจิตใต้สำนึกนี้มันก็จะไปทำให้คุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตซึ่งคุณอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนหรือมองข้ามไปนะครับแล้วมันก็ทำให้คุณคว้าโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยเอาไว้ได้ แต่ถ้าคุณคอยนับอยู่ข้างในว่าคุณเป็นคนไม่ดีเป็นคนโง่พระเจ้าไม่รักคุณ คุณไม่มีความสามารถ คุณไม่มีวันลืมตาอ้าปากได้ คือคุณเอาแต่นับอยู่ข้างในแบบนี้พระเจ้าอยากจะอวยพรคุณมากแค่ไหนพระองค์ก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณไม่ยอมเชื่อในพระคำพระเจ้าที่เป็นข่าวประเสริฐให้มันฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกนั่นเองไงล่ะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาคุณพลาดพลั้งทำบาปไปแล้วคุณจึงต้องรีบสารภาพบาปกลับใจนะครับมองไปที่กางเขนของพระเยซูและ คุณก็ใช้ความเชื่อว่าพระองค์ได้ ลบล้างความผิดบาปให้แก่คุณพระเจ้าอภัยให้คุณแน่ เมื่อคุณสำนึกผิดกลับใจจากบาปนะครับ แล้วความรู้สึกฟ้องผิดที่ ฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกก็จะหายไปนะครับแล้วมันก็จะทำให้คุณไม่รู้สึกว่าคุณไม่คู่ควร ที่จะได้รับสิ่งดีๆจากพระเจ้าเพราะว่าทำผิดทำบาปมันก็จะหายไปเนื่องจากพระโลหิตที่บริสุทธิ์ของพระเยซูนะครับถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆทุกๆวัน คุณตอกย้ำความเชื่อว่า พระโลหิตพระองค์ก็ชำระล้างความผิดบาปให้กับคุณ คุณก็จะเป็นไปตามนั้นตามที่คุณนับไว้ข้างในนะครับโดยอัตโนมัติซึ่งนี่ไม่ใช่ศาสนาศาสนาคือการพยายามควบคุมบังคับตัวเองให้เป็นคนดีเป็นคนบริสุทธิ์ไม่ทำบาปแต่นี่เปลี่ยนไปนะครับนี่คือการใช้ความเชื่อในข่าวประเสริฐที่ตอกย้ำเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณแล้ว เจ้าพลังของจิตใต้สำนึกที่ควบคุมคุณ 95% เนี่ยก็จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้เป็นไปตามที่คุณเชื่อนะครับ นี่คือฤทธิเดชของข่าวประเสริฐไงล่ะครับ เปาโลกำลังเฉลยวิธีแก้ปัญหาที่มนุษย์มักจะตอกย้ำกับตัวเองว่าเขาเป็นคนไม่ดี และ แก้ไขด้วยข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ดังนั้นคนที่จะมา ได้รับฤทธิเดชจากข่าวประเสริฐเนี่ยเขาก็จะต้องยอมรับซะก่อนนะครับว่าการทำความดีของเขาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับทำดีตามกฎศาสนาเนี่ยมันก็ไร้ค่าเพราะว่ามันเป็นการกระทำของมนุษย์มันไม่ได้เกิดจากความเชื่อ ที่การเขียนของพระเยซูซึ่งเป็นพระคุณของพระเจ้าที่ให้เปล่าๆนะครับดังนั้น เปาโลจึงเขียนไปถึงชาว คนต่างชาติคริสเตียนใน กรุงโรม รวมถึงคนยิวในกรุงโรมด้วยว่าการพยายามทำความดีมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ ดังนั้นการทำตามกฎศาสนาจึงไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่จะช่วยให้เราได้รับความรอดนะครับความรอดจะต้องมาจากฤทธิเดชของข่าวประเสริฐซึ่งคุณ ใช้ความเชื่อตอกย้ำเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณทุกๆวันจนพฤติกรรมของคุณเปลี่ยนไปเองโดยอัตโนมัตินะครับแบบนี้จึงจะเป็นที่ยอมรับของพระเจ้า เพราะเป็นการออกฤทธิ์โดยถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นข่าวประเสริฐการเขียนของพระเยซูไงล่ะครับพี่น้อง ถ้าคุณอยากรู้ว่าจิตใต้สำนึกมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อในข่าวประเสริฐอย่างไรก็สามารถค้นหารับฟังได้ในคลิปต่างๆที่ผมทำไว้แล้วในซีรีส์ที่ชื่อวิธีใช้จิตใต้สำนึกเชื่อมต่อกับพระเจ้าเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตค้นหาได้จาก playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติดตามรับฟังซีรีส์นี้ไปด้วยกันเรื่อยๆ ถ้อยคำที่เป็นข่าวประเสริฐก็จะค่อยๆฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณและจะออกฤทธิ์ในตัวคุณนะครับ อย่าพลาดติดตามต่อเนื่องทุกๆเช้านะครับยิ่งฟังตอนเช้าก็ยิ่งดีเพราะเป็นช่วงที่จะป้อนความเชื่อ ในถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นข่าวประเสริฐเข้าไปลึกถึงจิตใต้สำนึกได้ง่ายๆนะครับ พี่น้องที่รักคุณรู้ไหมครับว่าพระเจ้าสร้างให้เรามีทั้งจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกจิตสำนึกจะควบคุมบงการชีวิตเราได้แค่ 5% นะครับแต่ว่าจิตใต้สำนึกมันมีพลังควบคุมเราได้ถึง 95% คุณเชื่ออะไรที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกมันก็จะเป็นไปตามที่คุณเชื่อเหมือนกับที่พระคัมภีร์สุภาษิตได้กล่าวไว้ว่าเขาเป็นเช่นคนที่นับอยู่ข้างในนะครับ มันก็เหมือนกับที่พระองค์ได้สร้างมนุษย์เราให้มีแขนมีขานะครับ แล้วพระองค์ก็สร้างให้เรามีทั้งจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก และถ้าคุณไม่นำเอาพลังของจิตใต้สำนึกมาใช้ประโยชน์มันก็เหมือนกับคุณกำลังดูถูกสิ่งที่พระเจ้าให้มาเหมือนเอาตะลันไปฝังดิน แต่ว่าการเอาจิตใต้สำนึกมาใช้ก็ควรจะใช้ ตามถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นข่าวประเสริฐเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ไปใช้ตามที่ชาวโลกเขาสอนกัน อาเมนไหมครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกันคำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษครับมีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว มีคำเตือนสติในเรื่องอะไรมีคำหนุนใจและเสริมสร้างในเรื่องใดบ้าง มีความรู้ใหม่ๆอะไรบ้างที่คุณได้รับคุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระองค์แล้วก็จะเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างไรเพื่อคุณจะได้ไม่กลายเป็นคนเคร่งศาสนาแต่จะเป็นคริสเตียนที่มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือด้วยข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพร